สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเปิ้ลได้มาทำบุญที่วัดสันติวงศารามเมืองเบอร์มิงแฮมนะคะ แล้วก็ได้ถือโอกาสอันดีนะคะ ได้นำเกร็ดความรู้นะคะ ที่จะมาแนะนำกลุ่มแม่บ้านแม่เรือนนะคะ คือ กะหรี่ปั๊บที่ครูเปิ้ลตั้งใจที่จะทำหลายต่อหลายครั้งแล้ว แต่ก็ เวลาก็ไม่เอื้ออำนวยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุด ของสัปดาห์นะคะ ครูเปิ้ลก็เลยได้เตรียมเกร็ดความรู้ของการทำกะหรี่ปั๊บมาแนะนำกันนะคะ เรามาดูนะคะ ส่วนผสมของกะหรี่ปั๊บนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมของแป้งในนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชา น้ำมันพืช ครึ่งถ้วย น้ำเปล่านะคะ ครึ่งถ้วย แป้งสาลีอเนกประสงค์ 2 ถ้วย ส่วนผสมของแป้งในนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ 1 ถ้วย น้ำมันพืช เศษ1/4ถ้วย อันนี้ก็จะทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นเครื่องปรุงของไส้นะคะ ก็จะมี ผงขมิ้นนะคะ เกลือป่น ผงคนอร์ไก่นะคะ พริกไทย น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันสำหรับทอดนะคะ ส่วนผสมของไส้นั้นก็จะมีมันฝรั่งนะคะ ที่นี่เราจะใช้มันฝรั่งกันนะคะ หรือที่เมืองไทยก็จะใช้มันเทศแทน เพราะว่ามันเทศก็จะทำให้รสชาตินั้นกลมกล่อมมีความหวานขึ้นนะคะ ส่วนไก่นะคะ ครูเปิ้ลก็จะรวนไก่ กับเกลือให้มีรสชาติขึ้นก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาผัดนะคะ หอมใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไส้ที่ครูเปิ้ลผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมมาไว้นะคะ อันนี้ส่วนผสมของไส้นั้นก็ประมาณ1ส่วนนะคะ ส่วนที่ยังไม่ผัดนั้น ส่วนของผสมของไส้นั้นครูเปิ้ลเตรียมมา2ส่วนนะคะ เพื่อที่จะเตรียมไว้ทำบุญด้วยนะคะ และสักครู่เราจะมาดูวิธีการทำค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูวิธีการทำ ไส้กะหรี่ปั๊บกันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ ไฟที่เราใช้นะคะ เราจะใช้ไฟ กลางก่อน ถ้าไฟแรงเดี๋ยว ส่วนผสมของ ไส้นั้น อันนี้ ผัดสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ผัดหอม ให้หอมสี ออกเหลืองๆนะคะ แล้วก็ ให้ความหอมของ กลิ่นของหอมเนี่ย ไป คั่วเข้ากับ ไก่ที่เราจะลงไปผัดต่อไปนะคะ หอมที่เราใช้ถ้าเราใช้หอมแดงนะคะ สีของกะหรี่ปั๊บก็จะไม่สวยเพราะฉะนั้นเราจะเลือก หอมใหญ่นะคะก็เป็นสีขาวนะคะ จะสีสวยกว่า เงากว่านะคะ ค่ะเมื่อเราผัดหอมนะคะ พอสมควรแล้วนะคะหอมนิ่มนิดนึง เราจะใส่ พริกไทยนะคะ ลงไปผัด เพื่อที่จะให้ หอมกับพริกไทยนี้เข้ากันแล้วกลิ่นหอมมากขึ้นนะคะเครื่องปรุงต่างๆนะคะเราจะใส่ทีหลังนะคะยกเว้นพริกไทยนี้จะใส่ไปผัดกับหอมก่อนนะคะจากนั้นนะคะเราจะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ เนื้อไก่ที่ครูเปิ้ลเตรียมมานะคะก็จะเป็น เนื้อไก่ที่รวนเรียบร้อยแล้วใส่เกลือเพื่อที่จะให้รสชาติของ ไก่ที่เราผัดนี้นะคะ มีรสชาติที่กลมกล่อมแต่ถ้าเราใช้ไก่ที่ ไก่สดนะคะ สับสดๆเอามาใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่า เนื้อไก่มันจะเป็นก้อนนะคะเพราะฉะนั้นครูเปิ้ลถึงใช้วิธีการรวนกับเกลือก่อนเพื่อที่จะให้การผัดนี้ เร็วมากขึ้นนะคะไม่เสียเวลานะคะ ต่อจาก นั้นนะคะเราจะใส่มันนะคะมันที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปผัด ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดไปสัก ระยะหนึ่งนะคะเราถึงจะใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็ที่เหลือก็จะมีน้ำตาลทรายเกลือป่น ผงขมิ้นนะคะ ส่วนพริกไทยนั้นนะคะเราจะใส่เพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้ รสชาตินั้น กลมกล่อมและก็หอมพริกไทยมากขึ้นนะคะ ผัดให้เข้ากันสักครู่เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ผงขมิ้น1ช้อนชานะถ้าเราใส่เยอะนะคะตัวนี้ ไส้ขนมก็จะทำให้ไส้ขนมขมนะคะเพราะฉะนั้นใส่เพื่อให้เป็นสีสันสวยงามนะคะ เทคนิคถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยจะทำให้ไส้ขนม มีความขมนะคะ น้ำตาลทรายนะคะปรุงรสนี้เราจะให้รสชาติ เข้มข้นนิดนึงนะคะน้ำตาลกับเกลือพริกไทยนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือนะคะ ผัดไปจน มันสุกนะคะ รสชาติกลมกล่อม บางคนนะคะจะชอบใส่พริกไทยเยอะนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไส้ขนมหอมนะคะ แต่บางคนไม่ชอบพริกไทยนะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วก็แล้วแต่สูตรด้วยนะคะ นี้นะคะจะอยู่ในช่วงที่จะ ทำตัวแป้งในและแป้งนอกนะคะ ก่อนที่ครูเปิ้ลจะ ทำแป้งนอกและแป้งในนั้นขอแนะนำชนิดของแป้งด้วยนะคะ แป้งที่เราใช้ทำขนมนี้จะมี3ชนิดนะคะ แป้งชนิดหนัก แป้งชนิดหนักนี้ก็จะมีกลูเตนมากนะคะ กลูเตนในที่นี้ก็คือโปรตีนของแป้งนั่นเองนะคะ แป้งชนิดหนักจะมีกลูเตนมากก็คือใช้สำหรับทำขนมปังนะคะ แล้วก็แป้งชนิดปานกลางนะคะ ก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ อันนี้จะอยู่ระดับกลางใช้จะให้ทำ คุกกี้นะคะ หรือเพสตรีต่างๆนะคะ อันนี้เราจะใช้แป้งชนิดกลางนะคะ ส่วนแป้งชนิดเบานั้นก็จะเป็นแป้งที่มีกลูเตนน้อยที่สุดคือใช้สำหรับทำเค้กนะคะ ก็อันนี้นะคะครูเปิ้ลก็แนะนำนะคะ ที่ใช้ทำกะหรี่ปั๊บนะคะ ก็จะเป็นแป้งอยู่ระดับกลางนะคะ แป้งอันนี้จะเรียกแป้งสาลีอเนกประสงค์ที่ใช้ในประเทศอังกฤษนะคะ plain flour ตัวนี้สำหรับเพสตรีนะคะ ตัวนี้ที่ครูเปิ้ลใช้ทำกะหรี่ปั๊บนะคะ มีลูกศิษย์ลูกหาหลายคนนะคะ ส่งข้อความมาถามนะคะ ว่าใช้แป้งชนิดไหนทำขนมต่างๆนะคะ วันนี้ครูเปิ้ลก็เลย ได้ถือโอกาสแนะนำเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการใช้แป้งนะคะ บอกไปแล้วนะคะ แป้งชนิดหนักก็คือ แป้งที่ใช้ทำขนมปัง แป้งชนิดกลางก็คือใช้ทำคุกกี้หรือเพสตรีต่างๆนะคะ ส่วนชนิดเบานั้นก็คือแป้งเค้กที่เราใช้ทำเค้กนะคะ อันนี้ รู้แล้วนะคะ ดูแล้วแล้วก็ วิธีการทำนะคะ ทุกครั้งที่ครูเปิ้ลจะ ทำขนมนะคะ ก็จะล้างมือให้สะอาดก่อนทุกครั้งนะคะ ส่วนผสมของแป้งในนะคะ ก็จะมี แป้งสาลี2ถ้วยนะคะ ใส่ลงไปในอ่างผสมนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ 1ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ น้ำครึ่งถ้วย แล้วก็น้ำมันนะคะ ครึ่งถ้วยทุกอย่างใส่ลงไปในอ่างผสม แล้ว ใช้มือนวดนะคะ คนไปในทางเดียวกันนะคะ ส่วนผสมนี้นะคะก็จะได้ ทั้งหมดนะคะ40ตัวนะคะ เมื่อเราแบ่งแป้งแล้วนะคะ อันนี้เป็นแป้งในนะคะ ค่ะ เราเอาส่วนผสมของแป้งในแป้งนอกนะคะ เอาออกมานวดบน โต๊ะนะคะ เพื่อที่เราจะแบ่งให้ได้จำนวนก้อนเท่าๆกันนะคะ ส่วนนี้ที่ครูเปิ้ลบอกไปตั้งแต่แรกนะคะ เราจะได้ทั้งหมด 40 ชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบ่งแป้งให้ได้ 20 ก้อนค่ะ ดูวิธีการแบ่งแป้งนะคะ แบ่งเป็น 4 ส่วน ส่วนละ 5 ชิ้นนะคะ ตัดมาให้ได้ 20 ชิ้น ค่ะ ตอนนี้นะคะเราแบ่งแป้งได้ 20 ชิ้นแล้วนะคะ ก็จะมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆเพื่อที่จะพักไว้นะคะ คลึงทั้งหมดนะคะ เพื่อที่พักไว้แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราจะทำ แป้งในนะคะ ครูเปิ้ลคลึงแป้งนะคะ ทั้งหมด 20 ลูกนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ ต่อจากนี้นะคะเราจะมาทำแป้งในนะคะ แป้งในก็จะมี แป้งสาลีนะคะ 1 ถ้วย น้ำมันพืชนะคะ เศษ1/4ถ้วยนะคะ อันนี้คือแป้งในนะคะ ผสมเสร็จแล้ว ก็จะแบ่งให้เท่ากันอีกเหมือนกันนะคะ คือให้ได้ 20 ก้อนค่ะ ค่ะเราได้ แป้งนอกนะคะ 20 ก้อนแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นแป้งใน แป้งในเราก็ต้องแบ่งให้ได้ 20 ก้อนเช่นกันนะคะ การแบ่งแป้งนะคะ ได้ 20 ก้อนเช่นกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ แป้งนอกนะคะ 20 ก้อนแล้ว แป้งในก็ 20 ก้อนแล้วนะคะ เท่ากันนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าแป้งนอกและแป้งในนะคะ ขยายแป้ง นอกออกนะคะ แล้วก็ใช้แป้งในนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็หุ้มพักไว้นะคะ มาดูกันใกล้ๆนะคะ ทำไม่ยากนะคะ แต่มีหลายขั้นตอนนะคะ อันนี้ครูเปิ้ลทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แป้งนอกและแป้งในนะคะห่อหุ้มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะ นำ ดูนะคะ ตรงนี้นะที่เราปิด แป้งนอกและแป้งใน มาลงนะคะ คลึงนะคะ การคลึงรอบแรกนะคะ คลึงรอบแรก เราจะ คลึงสองครั้งนะคะนี่ครั้งที่สองนะคะ คลึงครั้งที่สองพักแป้งไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำจน หมดทุกก้อนนะคะ คลึงไปให้ ได้ทั้งหมดนะคะ แต่ละก้อนนะคะ สองรอบนะคะพันแป้งนะคะ รอบแรก ทบทวนนะคะ ม้วนให้ แน่นนะคะถ้าเราม้วนไม่แน่นเนี่ย ชั้นของแป้งก็ อาจจะไม่ดูสวยนะคะ ก้อนสุดท้ายนะคะ แล้วเราจะมาดูวิธีการ ปั้นเป็นตัวแล้วก็ใส่ไส้นะคะ เราได้20ก้อนแล้วนะคะ นะคะ มาดูวิธีการ แบ่งครึ่งนะคะ ใช้ก้อนแรกที่เราพักไว้นะคะ แบ่งครึ่งของแป้งนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ เราก็จะได้ชั้นของแป้งเป็นแบบนี้นะใช่ไหมคะ แล้วเราจะนำ ด้านนอกนะคะ อันนี้คือด้านนอกอันนี้คือด้านในนะคะด้านนอกนี่ลง ข้างล่างนะคะแล้วก็ แบบนิดนึงเสร็จแล้วนะคะกลับมาด้านนี้นะคะ กลับมาด้านที่ไม่เป็นลายนะคะอยู่ด้านในนะคะแล้วก็คลึง ตอนเราคลึงนี้พยายามนะคะเราอย่าคลึงให้แป้ง ฉีกขาดนะคะถ้าแป้งฉีกขาดเวลาเราใส่ไส้ลงไปแล้ว ไส้นั้นก็จะแตกนะคะ แล้วก็จะทำให้น้ำมันดำเร็วเพราะว่าไส้แตกแล้วทอดลงไป ไส้ก็จะแตกออกจากก้อนนะคะ นี่คือคลึงค่อยๆคลึงก่อนนะคะอย่าคลึงแรงตั้งแต่แรกเลยนะคะถ้าคลึงแรงแต่แรก แป้งจะขยายไม่ทันนะคะแล้วทำให้แป้งฉีกขาดได้ง่ายนะคะ อันนี้ก้อนแรกนี้ครูเปิ้ลทำให้ดูช้าๆก่อนนะคะดึงแป้งออกนะคะก็จะเห็นลายของ แป้งนะคะชั้นของแป้ง แล้วก็นำมาใส่ไส้นะคะ ไส้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราใส่ไส้เยอะเกินไป เวลาเราจับ จะจับยากนิดนึงนะคะ อันนี้ใส่ ประมาณ1ช้อนนะคะ ดูนะคะลายขนม การผลิตแป้งนะคะ ดูตามมือครูเปิ้ลนะคะ ครั้งแรกอาจจะทำไม่เป็นนะคะ ตัวแรก เห็นนะคะ ก็จะได้กะหรี่พับ ที่มี เวลาเราทอดก็จะเห็นลายนะคะ ตอนนี้ครูเปิ้ล ปั้นไปแล้วนะคะ ได้8ตัวนะคะ จะมาดู วิธีการทอดนะคะ น้ำมันที่เราทอดนี้ก็คือ อย่าเปิดไฟแรง ถ้าเปิดไฟแรงเกินไปเนี่ย ก็เวลาขนมลงไปขนมก็จะไหม้เลยนะคะ หรือขนม อมน้ำมันก็คือน้ำมันไม่ได้ที่นะคะ อันนี้น้ำมันได้ที่แล้วนะคะ ครูเปิ้ลก็จะนำ กะหรี่ปั๊บ ลงไปนะคะ ไปทอด ถ้าร้อนเกินไปนะคะ แป้งก็จะไม่ขึ้นเป็นลายนะคะ ลายจะไม่สวย ขนมจะไหม้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ กะหรี่ปั๊บไส้ไก่นะคะ ทอดลงกระทะ ปล่อยให้ การทำงานของเขาเองนะคะ อยู่ในกระทะ ไม่ต้องไปกลับไปกลับมาให้ไส้มันแตกนะคะ อันนี้ ที่ครูเปิ้ลใช้ตัวนี้ให้กลับมาดูนะคะ มันจะขึ้นเป็นลายนะคะ ลายแป้งนะคะ แตกเป็นลาย การที่แป้งแตกเป็นลายสวยงามอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าหนึ่งน้ำมันไม่ร้อนจัดนะคะ แล้วก็เรา คลึงแป้ง ชั้นของแป้ง ได้สวยนะคะ ไม่แตกนะคะ ปล่อยให้ทอดให้สีเหลืองทองนะคะ แล้วก็ นำออกมาคือขนมสุกแล้วค่ะ พอขนมเหลืองทองนะคะ เราจะตัก ใช้กระชอน ให้น้ำมันสะเด็ดนะคะเอาออกมา ค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่ครูเปิ้ลแนะนำวิธีการทำกะหรี่ปั๊บไส้ไก่นะคะ จนสุกเรียบร้อยนะคะ เราได้กะหรี่ปั๊บไส้ไก่ที่ เป็นที่พึงพอใจนะคะ สีสวย สวยงามนะคะ สีเหลืองทองนะคะ ส่วนนี้ที่ครูเปิ้ลบอกตั้งแต่แรกก็คือ1ส่วนนี้จะได้ประมาณ40ชิ้นนะคะ แล้วก็ สุกเรียบร้อยแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะได้ถวายพระกันค่ะ